นี่ครับ กรุพระธาตุนาดูนนะครับ ลองมาแช่น้ำเปล่าดูนะครับ ดูความหนาแน่นนะครับ ก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาไหม เงียบเลยนะครับ ถ้าแช่น้ำนี่ก็จะดมดู ว่ามีกลิ่นกรุไหมครับ นิ่งสนิทเลยนะครับ ความหนาแน่นเขาเยอะจริงๆนะครับ พระพันกว่าปีนะครับ จะไม่มี อากาศเล็ดลอดเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่มีโพรงนะครับ ดูนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ครับด้วยนะครับ ผมจะแช่สักครึ่งชั่วโมงนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาเลยนะครับ คือการทดสอบ พระกรุ อีกขั้นหนึ่งนะครับ ขั้นเริ่มเริ่มต้นนะครับ นิ่งเลยนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ จะดมกลิ่น กรุนะครับ